สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กันที่ eveandboy นะคะ สาขาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใหญ่มากนะคะสยามสแควร์วันนะคะ เป็นชั้นใต้ดินนะคะ ซึ่งที่นี่คือแบบใหญ่แบบโอ้โหใหญ่สุดๆอะแล้ววันนี้ก็จะมาพาเดินชมกันนะคะว่าเขามีแบรนด์อะไรขายยังไงบ้างนะคะ ซึ่งแบรนด์แน่นมากๆทั้งๆที่แบบ มีทั้งแบบว่าที่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็มีแบรนด์ใหม่ๆอะไรมากมายนะคะ ซึ่งเขาก็มีการยกเคาน์เตอร์มากันแน่นมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะคะ โอเคไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเราพบกับวายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดถุงนะคะ ของที่ได้มาจาก eveandboy นะคะ สาขาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือสาขาที่ใหญ่มากอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ ซึ่งก็วาได้มีโอกาสได้รับเชิญทำไมใช้คำฟุ่มเฟือยเหมือนกับว่าเขาเปิดให้ทางสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไปเก็บภาพเข้าไปเดินช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ยก่อนวันเปิดวันหนึ่งนะคะ ซึ่งวันเปิดก็คือ 1 มีนาคมนะคะ เปิดเป็นวันแรกเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีงบให้ช็อปกรุบกริบกรุบกริบนะคะ แต่ว่านี่ก็ช็อปทะลุงบไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า วันนี้ว่าได้อะไรมาบ้าง ก็อย่างที่เห็นกันไปต้นคลิปนะคะ ก็คือว่ามีแบรนด์เยอะแยะมากมายนะคะ เดินแบบว่าโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเมื่อวานเดินจนปวดขาต้องบอกอย่างนี้ ก็ไปช็อปมาได้แบบพอซื้อเสร็จปุ๊บก็มีความรู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายตัวที่อยากได้ พอไปเดินถ่ายรูปแล้วก็แบบว่าโอ๊ยตายแล้วมีอีกหลายตัวที่อยากได้มากเลยนะคะ คิดว่าน่าจะไปเดินอีกเร็วนี้แน่ๆนะคะ ซึ่งต้องขอชมก่อนเลยนะคะ ว่างานเขาจัดได้เก๋มากๆเลยนะคะ ก็คือเขามีการให้เก็บแต้ม RC นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ให้ช้อปปิ้งโดยการให้ voucher มาช้อปปิ้งจำนวนหนึ่งแล้วก็ให้จับฉลาก เหมือนกับ on top ได้เพิ่มบางคนอาจจะได้500ซึ่งว่าได้500นะคะคือได้เพิ่มมาแต่บางคนอาจจะได้ถึง 10,000 นะคะแล้วแต่ดวงนะคะซึ่งก็ดวงไม่มีก็ได้มาน้อยที่สุดแต่ว่าก็ได้ของมาพอสมควรวันนี้ก็เลยจะมาเปิดของให้ดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะมาดูกัน ชวบนี่นะคะก็เป็นถุงที่ช้อปปิ้งมานะคะจาก eveandboy นะคะสยามสแควร์วันนะคะเมื่อวานนี้มันมีแบรนด์แปลกๆแบรนด์ใหม่ๆมากมายแล้วก็มีเคาน์เตอร์แม็กไปโผล่อยู่ในนั้นเลยซึ่งแม็กปกติเขาจะไม่ค่อยไปเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้แต่ว่าเขามีเป็นแบบ exclusive กับทาง eveandboy นะคะซึ่งแบบว่ามีความเก๋มากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่เคยเห็นตัวเล็กๆจิ๋วๆขายที่ไหนแต่ว่าเราจะไปเห็นที่ eveandboy นะไปดูกันของที่ได้มานะคะงบ 5,000 แล้วจับฉลากได้อีก500แล้วทีนี้ก็ทั้งหมดนี้อยู่ที่ 6,000 กว่าบาทก็คือจะเพิ่มไปกรุบกริบแต่ไม่อยากจะบอกว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ <laughs> ก็มาดูกันที่ตัวแรกนะคะที่ เพื่อนบอกว่ามันหอมมากแกต้องลองซึ่งว่าก็ไปดมกลิ่นแล้วก็เอ้ยอันนี้หอมจริงๆก็ได้มาในราคา 2,500 นะคะอยู่ที่ 50 ml นะคะดูขวด น่ารักมากๆเลยดูสิทำไมต้องเปลี่ยนเสียงนั่นแหละขวดมันน่ารักนะคะแล้วก็เดี๋ยววางก่อนแล้วกลิ่นก็คือดีมากนะคะว่าไม่ค่อยมีกลิ่นน้ำหอมที่ดูมีความสดใส fruity กุ้งกิ้งขนาดนี้มาก่อนก็เลยจะโอะ หอมอะมันมีความหอมหรูๆหอมกุชชี่เนี่ยหรอปะหอมแบบไฮโซเหลือเกินเลยอย่างนี้นะคะก็ซื้อมา 50 ml นะคะโอ้ยหอมเลยนะฉีดนะ ต่อมานะคะก็เป็น มีงบให้ 5,000 ใช่ไหมอย่างที่2ปุ๊บ 5,000 แล้ว2ตัว 5,000 แล้วเป็น Urban Decay Naked Ultimate Basic นะคะเป็น Naked รุ่นสี Basic ซึ่งน่าจะเห็นกันมาสักพักแล้วแหละที่ ช็อปทั่วไปหรืออะไรเงี้ยขาย 2,350 หรือ 90 นี่แหละแต่ที่นี่ขาย 2,115 บาทนะคะซึ่งก็ถูกกว่าประมาณ 10% ได้ไหมอุ้ยหรูจังเลยอ่ะสวยงามนะคะถามว่าได้ใช้อะไรมากมายไหมต้องบอกตามตรงอุ้ยกระจกใหญ่จังกระจกดีอุ้ยอะไรแตก ไม่มีอะไรแตกแต่มีความเป็นฝุ่นผงนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ นี่นะคะคือสี basic อย่างเงี้ยแล้วเป็นสี matte อะว่าไม่ค่อยได้ใช้พูดตรงๆแต่เนื้อ Naked มันดีมากแล้วมันจะมีอายุการใช้งานที่โอเคเนื้อนิ่มอะไรก็เลยรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เลยซื้อมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะคือว่าใช้ Naked 1ต้องยอมรับว่าอยู่มา5ปีแล้วไม่ค่อยได้หยิบใช้แล้วแต่ว่ามันมีอายุยาวนานแล้วไม่มีการเปลี่ยนสภาพก็รู้สึกว่า ของ Naked นี่เขาดีจริงๆนะมาดูสิ่งต่อไปนะคะที่ช็อปมา ชาดานะคะนี่ก็คือNYX นะคะ NYX นะคะแล้วแต่เรียกนะคะเป็น blush ที่เขามีความกรีดร้องขอชีวิตกันมาอยู่พักนึงแล้วนะคะซึ่งวาก็ไปตามหาช่วงใหม่ๆแล้วก็หาไม่ได้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อพอเห็นได้สบโอกาสแล้วก็เลย หยิบมานะคะ ซึ่งได้วิ่งไปถามบล็อกเกอร์กูรูที่มีการลองใช้อะไรมากมายแล้วเขาก็บอกว่าโอเคตัวนี้ดีนะคะ แล้วก็แอบกระซิบนิดนึงตัวที่กำลังฮิตฮิตกันอยู่ช่วงนี้ก็คือเป็นตัวอายแชโดว์ค่ะ ที่มันเป็นสี matte นะคะเขาบอกว่าถ้ามีตัวนี้แล้วนั้นไม่ต้องซื้อตัวนั้นนะคะ ที่ตัวนั้น 355ตอนแรกก็หยิบมาทั้งสองอันนะคะหยิบอันนั้นมาด้วยเขาบอกว่า ต้องซื้อเอาอันนี้พอ <laughs> ก็เลยแบบว่ามันไม่ดีหรอกคือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ถ้า you มี Naked แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวนั้น คือมันก็คุณภาพกับราคามันไปด้วยกัน อันนี้ราคาเท่านี้ก็คุณภาพเท่านี้ก็เลยแบบอ๋อโอเค get ก็เลยเอามาแต่ blush ซึ่งอันนี้คือคุ้มมากๆคือ 745 นะคะ ก็ได้มาถึง 8 สีมีใครใครที่แบบว่าเป็นกูรูด้าน blush เขาก็บอกว่าดีนะคะ ก็เลย เจ๋งมาก อันนี้นะคะเป็นตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือกาวติดขนตาคอสลุกคือว่ามีความรู้สึกว่า คือตอนนี้กาวติดขนตาหมด ก็เลยแบบว่าจะซื้อกาวสักอันนึง แต่ว่าจำได้ว่าตัวนี้มันจะไม่ค่อยเหนียวเวลาในเวลาผ่านไปนะคะ ก็เลยอ่ะซื้อมาใช้นะคะ 200 หรือ 250 นี่แหละนะ โอเค อีกตัวหนึ่งนะคะที่ช้อปปิ้งมานะคะ นั่นก็คือลิป ของ NYX นะคะ ก็คือ Lingerie นะคะ เป็นเบอร์ 17 เป็นสีที่น้อยหนึ่งบอกว่าสวยมากซื้อเลยนะคะ <laughs> ก็ซื้อเลยนะคะ มันมีอีกสีนึงที่อยากได้คือ 23 กับ 24 แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีกลางๆที่ใช้แล้วน่าจะสวยนะคะ เป็นสีที่แบบไม่ได้แบบแฟชั่นอะสีทาได้ทุกวันนั่นเอง สีสไตล์วาเลยเป็นแบบออกนูดนูดน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะ ชอบมากเลย และตัวสุดท้ายนะคะ หมดแล้วคืองบ 5,000 นี่แบบใช้ได้อย่างนี้มาก ตัวสุดท้ายนะคะ คือยางมัดผมนะคะ ยี่ห้อ Invisi Bobble <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าคะยูคือมันเป็นยางมัดผมที่ว่าเคยซื้อมารอบนึงแล้วจาก eveandboy นี่แหละ แล้วทีนี้ว่าก็มีความรู้สึกว่าชอบนะ อันที่มีอยู่คือเป็นอันใสๆนะคะ แล้วก็ ใช้ดีอ่ะ มันก็แบบว่าสามารถมัดนู่นนี่ แต่ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวคือมันชอบหาย หายแบบหายบ่อยมากๆอ่ะ ก็เลยแบบว่า เอ๊ะทำไมแกต้องหายด้วยซื้อใหม่ก็ได้ ก็เลยซื้อมานะคะยางมัดผมอยู่ที่ประมาณ230 กว่าบาทนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จริงๆมันอยู่ที่ประมาณ250 แต่ว่ามันลดราคาอยู่ ข้อดีของยางแบบนี้นะคะ ก็คือเวลาเรามัดเนี่ย เวลาเราดึงออกมาเนี่ย มันจะไม่เป็นรอยมัดเหมือนเวลาเราใช้ยางต่างๆ นั่นเองนะคะ มัน work มากเลยอ่ะ คลิปนี้นะมีของน้อยมาก แต่ว่าพูดซะยาวเลยนะคะ แล้วก็ เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ <laughs> ก็มีการช้อปปิ้งมาเพียงเท่านี้ แต่ว่าของที่ได้มาเนี่ยเยอะมากยังไงไปดูต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เป็นคลิปเปิดถุงยักษ์นะคะสำหรับของที่ได้มาทั้งหมดจาก eveandboy นะของสยามสแควร์วันนะก็ยังไงก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันที่ eveandboy นะคะ ตอนนี้เดินทางสะดวกเพราะว่ามันอยู่ในสยามสแควร์วันชั้นใต้ดินนะคะ ก็ออกจาก BTS แล้วก็ทะลุลงไปตึ๊บๆถึงเลยนะคะ อยู่ชั้น LG นะคะ อยู่ชั้นใต้ดินนั่นเองนะคะ ก็ร้านใหญ่มากน่าเดินมากของดีมากจัดแบ่งชั้น shelf ดีงามไม่แน่นไม่เบียดแล้วนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์เช็คอินเออไม่ใช่เช็คอินเคาน์เตอร์คิดเงินนี่คือแบบโอ้โหอลังการล้านแปดนะคะไม่แน่นแน่นอนนะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะทำไมพูดแล้วต้องเหนื่อยขนาดนี้โอเคไปละบ๊ายบายค่ะ